อักขระศิลปินกรองศาสตร์กรองศิลป์การดนตรี ร้อยกลองแรกเลยถ้าประเทศไทยไม่มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ หนูเชื่อว่าประเทศไทยอาจจะย่ำแย่มากกว่านี้ก็ได้ เพราะไม่มีใครมาคอยช่วยแก้ปัญหาในเรื่องด้านต่างๆค่ะ ค่ะและอีกอย่างหนึ่งถ้าประเทศไทยไม่มีประสบนิกรชาวไทย ก็จะเหมือนเป็นประเทศร้างอะค่ะ ไม่มีคนอยู่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าประเทศไทยไม่มีประเทศก็เป็นประเทศไม่ได้ค่ะ ถ้าคนเราขาดความสามัคคีก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ ต่อให้เยอะขนาดไหนก็เป็นประเทศไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ ท่านทำเพื่อเรามาทุกอย่างแล้วอะค่ะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันได้แล้วค่ะ เดินตามคำสอนของพ่อหลวงของเรานะคะ หนูคิดว่าประเทศไทยโชคดีค่ะ ที่มีในหลวงค่ะ